มาค่ะ เราจะพาไปปาจานนะคะ ไม่ชอบใคร เกลียดใคร เขียนชื่อเราปาเลยค่ะ
สะใจสุดๆ เหมือนได้ระบายความในใจ ในเทศกาลอาหารของคนโสด dark valentine ไม่โสดก็มาได้นะ มาพบกับเชฟที่เป็นเซเลบริตี้จากเชฟกระทะเหล็ก และมาสเตอร์เชฟแบบตัวเป็นๆเลย นี่น้ำยากะทิประชดผัวเก่าของเชฟป้อม เรามาฟังวลีเด็ดของเชฟกัน
เล่นกอล์ฟมากใช่ไหมกินลูกกอล์ฟต้มไปเลยค่ะ ได้เลยค่ะ
ต่อมาเลยคือเชฟบุญธรรม สารภาพเลยว่าอยากกินฝีมือเชฟมานานมาก ใครชอบโอมากาเสะต้องมางานนี้เลย ในงานอาหารอร่อยมากทุกคนคือฝีมือจากเชฟดังจริงๆ เราอ่ะกินจนพุงแตกเลยอร่อยมากทุกอย่างเลยจริงๆ แบบพรีเมียมมากๆ อยากให้ทุกคนได้มาอาหารแบบอร่อย คือจากโสดจากเศร้าจากเครียดจากอะไร กลายเป็นมีความสุข happy อ่ะ สำหรับคนโสดอยากพบรักใหม่ ที่นี่มีห้องสารภาพ love ด้วยนะ มาลองกันได้ บอกเลยว่าเด็ด เราก็ยังมีกิจกรรม CMC เซียมใจ ท่องบทสวด ได้ CMC กลับบ้านจริงๆ บทสวดก็จริงๆ มาดูกันได้นะ ต่อยังเอาใจคนโสดไม่ไหว Call me darling สามารถโทรหาคนแปลกหน้าได้ แต่เราโทรตั้งนานแล้วเนื้อคู่อยู่ไหนก็ไม่รู้ทำไมไม่รับสายสักทีอ่ะ เนื้อคู่ไม่รับมาต่อกันที่บ่อหงคู่เผื่อจะมีโชคด้านความรักกับเขาบ้าง เขาให้ลองโยนเหรียญไปนะ ถ้าสมมุติเหรียญตกหลังห่านก็คือจะได้ love ความรัก แต่เราตกน้ำไปแล้วไม่เป็นไร ไม่โชคดีเรื่องความรัก โชคดีเรื่องการงานเงินทองแล้วก็อิ่มท้องแล้วกันเนาะไปละทุกคน